โอ้ย ตาย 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 พี่น้อง บาดนี้ตาย ตาย
สบายดี
มานั่งกอดเข่าคิดซอยกัน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มานั่งเจ้าอยู่
FC ทุกๆ ท่าน เมืองไทย เมืองลาว เมืองนอก สิเอาแนวใดดีบาดนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนครัวยาย มันสิแล้วหาอยู่บ่นี่ งบประมาณพัด ยาย ยายก็นั่งคิด โอ้ย นอนบ่หลับแล้วบาดนี้ เฮ็ดได้บาดนี้ เงินงบประมาณ 14,000 หนึ่งพี่น้องเอ้ย เงินเหลือจากห้องน้ำจากใด เฮ็ดได้ซะพี่น้อง สร้างว่ามันสิบ่พอ 14,000 บ่จักค่าสร้าง บ่จักค่าอุปกรณ์เด้ เหล็กตะปอกตะปู บล็อก ปูน หิน ตาหน่าง สิมาเอาแบบเฮือนครัวป้าว่าน่ะก็ได้อยู่ แต่ว่ามันงบประมาณน่ะพี่น้อง ถ้าว่าสิเฮ็ด สิตีใส่เฮือนหลังใหญ่โลด สิเฮ็ดเถิบลงมาหมาแงนหั้นเด้พี่น้อง เฮ็ดแบบเฮือนครัวป้าว่าน่ะ ก็งบมันก็บ่พอของเก่า คันสิเฮ็ดบ่ต้องตีใส่ เอาสี่เสา
ก็มันสิพอบัดบ่ได้จ้างช่างนี่แหละ
เท่าใด อ่ะ เว้าเบิ่งดู เฮือนครัวน่ะ เออ เว้าให้พี่น้องฟังดู
เฮ็ดน่ะ 12,000 พุ้น
น่ะ เงินเพิ่นมี 14,000 ค่ะ แถมเฮ็ดเองอีกบาดนี้พี่น้อง
เคยใหม่เฮ็ดเองยัง
เฮาสิเฮ็ดได้พี่น้อง พี่น้องสิซอยมาอยู่บ่ หรือว่าแนวใดนี่นะ สิขอมาให้ยายได้นี่นะ ลงทุนพี่น้องเอ้ย ลงทุนขออีกหรือว่าแนวใด
ได้บ่ได้
สร้างมา 20,000 ปลายพุ้นว่าซั่น เงินเพิ่นมี 14,000 เท่านั้น
ยังอีก 10,000 กว่าบาท
ถ้าเฮาว่าเฮาก็บ่มักคือกันตีใส่เฮ็ดเถิบนะ ตีมาจากเฮือนใหญ่หั้นเด้พี่น้อง เถิบมาแงนแล้วก็มาเทคานแม่นบ่ ไอ้เตี้ยเทคานบ่ เทคานก่อขึ้นมาแล้วก็ใส่ตาหน่าง โอ้ มันก็คิดยากคือว่าแหละพี่น้อง เงินน้อยสร้างก็บ่จักแนวเว้า
มันต้องเอาหลังใหม่
ต้องเอาหลังใหม่ หลังใหม่ไปให้งบขึ้นแฮงหลาย
น่ะ หลังใหม่งบขึ้นแฮงหลาย
เฮือนใหญ่มุงลงมาใส่เฮือนใหญ่งบนี่คือหลุดผ่อน
จักสิเอาแนวใด
สามต้นเด้นี่
เดี๋ยวเฮาลงคลิปไปจั่งว่ากันใหม่กับช่างว่าซั่น ปรึกษากับบ่าวบอยก็ว่า
สามต้นมีโอกาสงามกว่าทรงโมเดิร์นทรงเงินนี่แหละ ทรงเดียวกัน
โอ้ย ตาย ตาย พี่น้องเอ้ย ขนาดว่าสังกะสีก็ของลาวเอง ไม้ก็ของลาวเองได้นี่พี่น้อง แล้วก็เสาก็ของลาวเอง แต่ว่าปูนหั้นเด้ เพราะว่าสิเฮ็ดก่อขึ้นมาแล้วใส่ตาหน่าง ใส่บล็อกอีกเด้ ใส่เหล็ก ใส่ปูน ค่าสร้างเพิ่นอีกเด้ บ่ให้เพิ่นบ่พี่น้อง เฮ็ดได้ซั่นน่ะ โอ้ย อุกเด้อพี่น้อง อุกอังอ้าว ได้คิดใส่กันแหน่เด้อ จั่งใดก็พิจารณาใส่กันแล้วก็เมตตายายกับหลานอีก หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย บ่จักแนวเด้เฮานะ หมั่งลงแล้ว บ่จักแนวเฮ็ดให้ลาว บัดนี้เงิน 10,000 กว่าบาท สิมาสะเลงเคงอยู่นี่บ่พี่น้อง สิถิ่มสิปะยายแล้วบ่พี่น้อง หรือว่าแนวใด ซอยแน่พี่น้อง บ่จักแนวเฮ็ดเด้เฮาก็ได้ สร้างก็บ่จักลายว่าซั่น มีแต่ไปพิจารณาใหม่เด้อว่าซั่น สร้างก็ได้ คันอยากได้งามน่ะสี่เสาเนาะไอ้เตี้ยเนาะ แบบห้องสว่านน่ะเนาะ แต่ว่าเงินเด้อพี่น้อง เว้าใส่กันเบิ่งใส่กันพี่น้อง เฮ็ดได้แหละ เฮาก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย
เสาสามเสาติดเฮือนใหญ่ เพราะว่าเฮ็ดมันง่าย
ก็สิเอาสามเสา ตีเถิบลงมาใส่เฮือนใหญ่หั้นเด้พี่น้อง เฮาละเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้นะ นอนเฮาก็เจ็บแต่บีแข้ง เจ็บจนจะหาย เจ็บบีแข้ง บีแข้งปั่น แล่นแต่เวียกแต่งานหลาย
บ่ขึ้นไปนี่นับอีก 500 ก้อน
โห อิฐ 500 ก้อนโห แต่บาดนี้เว้าไปเว้ามาพี่น้อง สิมาก่ออยู่ตารางบาด <laughs> มันสิคือติพี่น้อง พี่น้องสิว่ามันสิคือติมาก่อ เทคานขึ้นจับนี่
ประมาณหน่อยก่อตาราง
เพราะว่าบ่ได้มุงบ่ได้หยังเลย มันสิคืออยู่บ่ มันบ่คือเด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ มันว่ามุงลงมาว่า ว่าม้างลงมา ว่าสิให้มาเฮ็ดแบบห้องปาว่าเด้อ เฮ็ดหั้นแหละ แต่ว่างบน่ะมันน้อยพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นก็ว่างบนำ 20,000 กว่าบาทพู้น ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเมตตามาอีกก็ดีเนาะ ก็สาธุย่อมือนำพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่จักลาย ช่างก็บ่จักลายคือกัน ม้างลงมาเสาน่ะกุด เสาน่ะขาดเคิ่งดีนะ ปานนี้ยายว่าอยากให้ยุกลับคืนว่าซะ ยุได้ไดหั่นน่ะ มันขาดเคิ่งพี่น้องเอ้ยนะ เสาน่ะ หม่องโตใดวะ มีขาดเคิ่งแล้ววะ ยายนะ เอาได้ไดพี่น้อง มาเบิ่งใส่กัน ฟังใส่กันได้อพี่น้องเด้อ พิจารณาใส่กันได้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเอาแนวใด เฮ็ดได้แบบห้องปาว่า แต่ว่างบบ่พอ ก็สิขอนำ FC พี่น้องกะ พอพี่น้องเอ้ย สุดๆ เลยได้พี่น้องนี่ เคสนี้มายากอยู่แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ซอยยายมาถึงเต็มที่เนาะ ที่จริงน่ะ ตำอิดกะยายน่ะขึ้นไป ว่าขึ้นไปขอเขา บ่มีข้าวกินเนาะ ย่างขึ้นไปพี่น้อง เฮาก็บ่จักแนวว่าซั่นซะ หัดมาเห็นผัด FC เพิ่นก็สั่งมาว่าเอาไดให้ยาย เอาห้องน้ำให้ยาย เอาเฮือนครัวให้ยาย ข้าวเฮาก็ซื้อแก่มาให้พี่น้อง ผลสุดท้ายก็ได้อีหลีไดห้องน้ำ แต่ว่าครัวเด้ซะพี่น้องบัดนี้ ม้างลงเพิ่นบ่มีปัญญาเฮ็ดให้ลาวบาดนี้พี่น้องเอ้ย เงิน 14,000 อยู่นำลาวน่ะเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่ามอบให้ลาวถือพี่น้องเอ้ย ผู้สิเฮ็ดน่ะนี่เด้ พ่อบ่าวฝั่งซ้าย พ่อบ่าวฝั่งซ้ายกับแฟนป้าวา
สบายดีพี่น้อง
บ่จักแนวว่าซั่น ถือมาหยังอันนี้นะ
อันนี้เราจะเอาไปเป่า
ตัดพื้นบ่ทันแล้วซ้ำจะไปเป่า
เป่าขี้ฝุ่นขี้ไม้ออก
สร้างน่ะบ่จักลายพี่น้องเอ้ย สร้างกะว่า
ไอ้แล้วคันได้มาเฮ็ดกับตัวนี้แล้วสิได้มาเกียนเสากัน
เออ ก็แม่นหั้นแหละ สิไปเอาเลื่อยมือแตะๆ แตะๆ โอ้ 5 ชั่วโมงก็บ่ขาดดอก
บ่คือตะกี้ได้เนาะนี่ล่ะ
นี่เด้ หม่องยายนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ได้ เฮาว่าก็โอเคได้มานึ่งอยู่ตาราง
เรื่องการลงความดีนี่
ว่าไง คือว่าคันเรานึ่งอยู่ตาราง ที่เรามีขึ้นนอนก็ได้นอนในห้องนี่
หึ
เอาพื้นว่าคันได้
ให้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าขึ้นเฮือนยากลงยากเลย
ก็นั่นแล้ว จังว่าม้างครัวลงให้นะ
คันเฮาได้ก่อไปจักแถวหนึ่งนี่ คือว่าดังไฟทางนั้น นอนทางนี้ ยามกลางคืนก็บ่ได้ขึ้น
คันบ่ม้างก็ คันแม่นมันมาลมมาน่ะหักไปอีหลี เสาขาดน่ะ
เอาก้นน้อยเดียว
ตายแล้วบ่แห้งเลยเนาะ
ว้าย
พุดแล้วเสาน่ะ
เป็นตาใจหายครับ บ่ได้อยู่นำซะ มันค่ำมื้อนั้นน่ะ
มื้อเขาม้างน่ะ
ป้านนี่เพิ่นว่า
มันทับกัน
ทอนเอ้ย ม้างอันยุกลับคืนให้ป้าได้บ่ ไผสิยุได้ป้า หลังอันครัวเจ้ามันบ่ได้หลังบักใหญ่ มันบ่หลังน้อยว่ะ
เฮือนใหญ่นี่ยังเซ
เออ
ไปบนที่
มันไปนำเฮือนเนาะน่ะ ไปนำ
หรือว่าแนวใดพี่น้อง หรือว่าเฮาสิเทพื้นขึ้นให้ลาวซื่อๆ บ่ แล้วก็เทพื้นขึ้นให้ลาวซื่อๆ ในกะหล่างเฮือนนี่นะ มันบ่คือพี่น้อง เฮ็ดได้มันก็บ่คือนะ เว้าได้มันก็บ่คือ <laughs> มันต้องได้เฮ็ดครัวหลังใหม่ให้ลาว แต่งบประมาณคือเฮาว่าหั้นแหละพี่น้อง บ่จักแนวเด้เฮาเอ้ย พิจารณาใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าบ่ได้มาก็สิได้เฮ็ดอยู่ในเฮือนให้ลาวอีหลีพี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องบ่ซอยยื่นมือมาอีกนะ นี่นะ เพราะว่าหินทรายก็มีแล้ว แค่ซื้อบล็อกแล้วก็ปูน เหล็ก แล้วก็ค่าสร้างนั่นแหละพี่น้อง
ปูนต้นน้อยน้อย
ถ้าแม่นเทนี่เนาะพี่น้อง ให้เราเฮ็ดนึ่งข้าวเฮ็ดหยังอยู่ตารางเลยเนาะ แล้วก็เฮ็ดซานออกไปหั้นหั้นนะพี่น้อง คันเพิ่นบ่ให้ บ่มี FC เมตตามาก็ส่งบุญมาก็สิได้ย้าย สิได้อยู่ครัวในตารางพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อยู่หม่องนี่แหละ นี่ห้องนี่แหละนี่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย ว่ามาหิวข้าว หิวข้าวเลย หิวข้าวเลยได้นี่นะ
ยายมันเปิดอยู่
ไผ
ยายหอย
โอ้ย อย่าตะเฮิง หันอีกันพุ่น เจียกับเราพุ่น ยาย เจ้าน่ะแนวใดสะยาย บ่จักเพราะว่า
บ่จักแนวแล้วเอาแต่หลานแหละ
จักแนว เงินหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้อง
เราว่าสู้สิก่อตลาดให้กูนึ่งข้าว กูก็สินึ่งอยู่นี่
เด้หม่องเรานึ่งกันนี่นะนี่ หม่องนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ฝนสาดคือว่าแล้วค่ะ นี่นะนี่ ฝนสิสาดนี่ อุกเด้ อุกสุดๆเลย
บ่มี FC ถือลอตเตอรี่ในบ่เนาะทุบมาจากแสน
โอ้ยละหมื่นสองหมื่นเนี่ยก็โอเคแล้วนะนี่นะ มาเฮ็ดให้ยายเนี่ย
ไปถึงลอตเตอรี่ 6 ล้านเลย
<coughs> เงินหมื่นกว่าบาทจะอะไรดีพี่น้องเอ้ยพิจารณาซอยหน่อยเด้อ
เงิน6 ล้านมีเขาถึงลอตเตอรี่มากเลย
ถ้าเราว่าจะก่อขึ้น คือควรคือว่าปะว่าก็แม่นอยู่พี่น้อง FC ก็ทักมาหลายๆคน ว่าเอาคือครัวปาวา ผัดงบเฮาเด้ซะพี่น้อง
ก็แม่นเผื่อเขาหักอันนี้ได้ไปเอาแล้วก็เขาก็เต็มแล้ว
เหลือแต่5 ล้าน
เมื่อยพี่น้อง เมื่อยจนสั่น เมื่อยจนจุก จุกเลยพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเมียหลังหนึ่ง
คันแม่นบ่ม้างลงก็ฮักอีหลี ยังน้อยเดียวว่าซั่นยายว่าโอ้ยเป็นบุญแหละยายเอ้ย ที่ได้ม้างลงนะ
เมียฟ้า
ป่านนี้ขึ้นลงขึ้นลงกับยายกับหลานนะ
ฟ้ารถกับขาย
ขวมไปขวมมาอยู่กับเพื่อนหลังใหญ่เพิ่นนี่ คันบ่ม้างลงก็ฮักอีหลี เอาได้ดีเนาะ
มันอีตะบะยัง
มันหักแล้วแต่มันสิเป็นไปแล้วเนาะเจ๊คันบ่ซื้อ
อ่ะเฮาสิลงคลิปไปแล้วก็จั่งพิจารณากันเนาะพี่น้อง
หลังตะเกียบ
ว่าสิเฮ็ดแนวใด
เงินตั้ง6 ล้าน
เงิน14,000
ตลอดชีวิต
ก็สิได้คันเฮ็ดอยู่ในนี่พี่น้อง คันว่าสิเฮ็ดร้านอยู่นอกมันบ่ได้งบประมาณนะพี่น้องเอ้ย
อันหนึ่ง
อิหยังมันก็แพงคุมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
บอกนั้น
คันสิตีร้านไม้ให้เลาสร้างก็ว่าใช้เวลาสร้างไปจากลงนาบาดนี่
หมวดปล่อยเขา
ตีร้านไม้ขึ้นนะเด้เพราะว่าไม้เราก็มีเด้พี่น้อง
เมื่อ ปล่อย
สร้างมันก็ต้องกินต้องหยำเนาะพี่น้องเนาะคนเฮา
เขาปล่อยไปแล้ว
ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเฮาก็บ่จักแนว
ปล่อยไปใช้
มีแต่เฮาสิลงคลิปไปก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันนะพี่น้อง กะ ตอนนี้ยายก็ยัง
เงินหูแบบ
ตีเงิน
อยู่นี่ก็สบายอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เงินมันเปลี่ยนคนได้
ก็โอเคอยู่แต่ว่า
ทำบ่เฮ็ดถูก
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็
บอกเขาว่าบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดงาน
มาข้าวมาน้ำก็ต้องได้ขึ้นเทิงเรือนของเก่าเพราะว่ามาเด้พี่น้อง
หน้าบ่เฮ็ดยังได้
ยายก็ต้องมีไปมีมาเนาะ ยันหมามันแสงอะนะพี่น้องเพราะว่ามันโล่ง เตียงมันก็ต่ำพู้หวดแล้วก็ไปค้างอยู่ต้นขามพู้พี่น้องห้อยไว้อยู่ต้นขามพู้
ฉันว่าพื้นแบบน้ำเอ็ดนั่นคือพ่อเป็นซี่เลย
อุกพี่น้องอุกบ่จักแนวเว้า
ได้กินตลอดที่กัน
ห้องน้ำแล้วพัด ได้แล้วเพิ่นยังห้องน้ำแล้วเพิ่นมาอุกน้ำครัวบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เวียกแล้วบ่ได้ถูกอิหยังดอก ถูกเวียกนั่นแหละ
แต่มัน
ซอยเขาแหน่เด้อพี่น้อง
เงินเฮา
ตายกะคักบาดนี่
แต่มันผ่านอัน เงินมันผ่านเอาตลอดเด้
โอ้ย
เอากันลุก
เมื่อย
ยังโอ้ยโอ้ยหิวเข่าวะเนาะ
โอ้ย สิตาย
เป็นหิวเข่าวไปได้
สิตายละ
ไปเลข
หิวข้าวก็พอหิวอุกก็พออุกกระเพาะกูจะขึ้นบาดนี้ละย่าเอ้ยกูสิตายบาดนี้บ่ตายบาดใด
ฮะ ป้าจะไปจ่ายบ่มื้อนี้
เซ่เด้
ฮะ ป้าจะไปจ่ายเพิ่นบ่มื้อนี้
ไปจ่ายเอ้อ ไปจ่ายเปิ้
จ่ายเพ้อ
ซื้อกระปุ่นไว้2 โลอยู่เที่ยงสิไปกินกระปุ่นตอนนี้
เป็นแล้วนะมันนะ
กระปุ่น2 โลสิตามกิน
ทำเอา
มีหยังแหน่ตามไปแหวน
โอ้ย
บ่หอยบ่
หอย
เออโอเคสิไปแหวะกินกระปุ่น
เคพี่น้องตอนนี้หิวแห้งสิขาคนตายแล้วหึน
สบายดีบ่
<laughs> หึนหน่อยจะคล้องเด้อเมื่อยพี่น้องก็จุกแห้งจักสิว่าได้บ่จักแนวเว้า เอาไปเอามาเงิน 14,000 ไปเฮ็ดห้องน้ำมึงเฮ็ดครัว
ปรึกษากันใหม่
อยากเฮ็ดคือป้าว่ามึงเด้อพังป้าว่าเว้าติเท่าใดก็แหละ
หมื่นแล้วนะ
หมื่นปลายๆขนาดเฮ็ดเอง
เราซื้ออุปกรณ์เด้มันแพง
มันแพงอุปกรณ์พี่น้องเอ้ยอิหยังก็แพงบ่จักแนว
ไม่ก็
ไม่ ตะปูระเบิด3-4 โลนะ
อันนี้ไม้ยังว่ามีแล้วเนาะ แต่ก็คือว่าราคาสร้างอีเด้ซะหมอยเขาเจ้าติพี่บ้าเนาะ แล้วมี
ให้ป้าเอาผัวซะเอาผัวมาเฮ็ดเฮือนนี่
เฮ้ย <laughs> โอ้โอ้ขี้เกียจไปใหม่กูหัว <laughs> ยายบ่าวยายเว้นนะพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเรามาเว้าหยอกมาหัวนะพี่น้องอย่าถือสาจุเฮาได้ เฮ้ยเราอะ
ว่าได้สิหาให้
เออบ่แล้วกันคลองลุงนะเอออิหยังกับคลองลุงมึงกูแพงอิหยังกับกูแพง
กูยังแพงกว่าอยู่
เอออันครัวน่ะก็อยากให้อยู่ให้บ่อยากให้ม้างบัดผลสุดท้ายแน่มันขาดครึ่งเขาเฮ็ดน้อยเดียวหนึ่งซูนก็ขาด ขาดอีหลีคันบ่ม้างลงก็ลงอีหลี เอาอยู่ตารางไปก่อนเด้อยายเด้อคันบ่ได้ครัวก็เด้อ เออโอ้ยดูพี่น้อง
อยู่ไปนี่แล้ว
อยู่ไปโลดซะเฮ็ดได้ซะ คันฮอดมื้อใดมันก็สิได้เนาะ อยู่ไป ได้จังว่ากัน คันบ่ได้อีหลีพู้นแล้วแหละดำนาพู้นแหละ
โอ้แป้นมันสิบ่ปวกกินเบิดซะบ่
จังว่านี่แหละเจ้าก็เบิ่งไปนำ
ย่านปวกหั้นแล้วเห็น
ย่านปวกหั้นแหละผม
แต่บ่เบิดดอก
บ่ระยะห่างพี่น้องพบกันคลิปหน้าพิจารณาใส่กันเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ ในได้ก็บ่ได้อีหลีกะ
บ้า
บ่จักแนวพี่น้องคันว่าบ่ได้อีหลีกะพี่น้องกะคอมเมนต์มาพี่น้องบ่ได้อีหลีกะสิเฮ็ดให้ยายอยู่ในเฮือนนี่แหละ พอได้อยู่พอบ่ได้มุงเด้ แค่ก่อขึ้นแล้วก็อิหยังก่อแหละ ก่อขึ้นแล้วก็อิหยังก่อ
เทคาน
เทคานติดผาให้เราเอาตะนางใส่เนาะแหละแม่นบ่
แม่
ตามมันเด้อพี่น้อง ลาแล้วบัดนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง หิวและแห้งแล้วตอนนี้สิฆ่าคนตายก็ได้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยโอ้ย